สวัสดีครับวันนี้reaction ตัวอย่างใหม่ของ Godzila X Kong กันนะครับ ตอนนี้ปล่อยมาตั้งแต่วันพุธที่ สิบสี่ แล้วนะ แต่ว่า จริงๆผมก็ควรจะทำตั้งแต่วันนั้นแหละนะ แต่ว่าวันนั้นก็ ปาร์ตี้วาเลนไทน์หนักไปหน่อยนะครับ แล้วก็ เมื่อวานก็แฮงก์แล้วก็ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยคือตาผมโดนกลั่นแกล้งมานะครับ ก็เลย คือเมื่อวานแบบ ทรมานมากนะครับ ตาจะบอดเลย ผมโดนยาหม่อง ป้ายตามา คือเมื่อวานแบบลืมตาไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ตอนนี้แบบสู้แสงแทบไม่ค่อยได้ โอเค มา โอ้โห ดีเลยไปสองวันเลย โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป
For centuries, there was harmony. The Titans were the guardians of nature, and the great apes became the protectors of humanity.
เด็กคนเดิม เออ
We've discovered a signal. She can feel it. Kong,
อะไรวะ
Godzilla,
เฮ้ย
they can feel it too. Something is coming. Something even they're afraid of. You feel like going for a ride?
พวกมันหวาดกลัวทั้งคู่
Thought you'd never ask. Just try not to swallow your tongue.
What? Oh my God!
โอ้โห
Is that a mini Kong?
เจ้าจ่อ น้อย อันนี้เห็นในตัวอย่างแรกไปแล้วนะ
Oh my God.
That's not just a signal. That's a call for war.
โอ้ เฮ้ย อ๋อมือคองบาดเจ็บเหรอ
What is that?
ก็เลย ใส่ไอ้เหล็กนั่น เฮ้ย โห Stormbreaker
Kong can't stop this on his own.
He won't be alone.
เจ้าแหง เป็นไง เป็นไง
The last time those two met up, it was almost the end of Kong.
They don't have to like each other. They just have to work together.
ไม่จำเป็นต้องชอบกันแต่แค่ร่วมกันทำหน้าที่
Now I have seen everything.
โอ้โหพลังก็อดซิลล่า
We've made some minor augmentations.
อุ้ย
Oh.
อ่ะไอรอนคองเป็นไง ปัง โอ้โหหน้ามันมาก อู้ สุดยอด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างที่สองของ Godzila X Kong The New Empire ตัวอย่างยาวมากสามนาทีหนึ่ง วินาทีแค่ตัวอย่างแรกก็น่าดูแล้วนะแล้วพอมาตัวอย่างนี้นี่แบบโอ้โห คือ อยากจะให้ผ่านไปเดือนหนึ่งไวๆเลย ตอนนี้อยากดูมากๆแล้วไอ้ลิงแก่เนี่ยน่ากลัวมากนะ ดูแล้วแบบ ไม่รู้เด็กมันดูทรงแล้วแบบโหดอะโหดร้ายแบบน่ากลัวแต่ว่าที่สงสัยก็คือสรุปแล้วเนี่ยมันใช่บอสใหญ่สุดในภาคนี้ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า เออมันมันดูน่าเกรงขามดูน่ากลัวนะแต่สำหรับผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่า ก็อดซิลล่าสู้ไม่ได้จริงเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือนึกออกไหมผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะจริงๆผมก็ไม่ใช่แฟนของจักรวาล monster อะไรขนาดนั้นอันนี้ผมอาจจะไม่ได้รู้แบบ แบบว่าประวัติของพวก monster อะไรมากมายคือแต่ว่าผมดูหนังทุกภาคนั่นแหละผมก็ติดตามแค่เฉพาะในหนังอย่างเดียวผมก็เลยแบบไม่แน่ใจนะว่าจะมีตัวอะไรแบบเซอร์ไพรส์มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วยังไงก็อดซิลล่ากับคองก็ต้องร่วมกันสู้กับอะไรสักอย่างแน่นอนไม่ว่ามันจะเป็นอะไร แต่ของภาคที่แล้วเนี่ยคือคองก็อดซิลล่านี่ซัดกันก่อนนะแล้วค่อยมาร่วมกันสู้กับ เอ่อเมกาก็อดซิลล่าแต่ว่าภาคนี้เนี่ยน่าจะไม่น่าจะไม่มีสู้กันเลยอยู่แล้วแหละก็ ดีกันแล้วนี่คือแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นะนะอย่างที่ตามตัวอย่างเขาก็บอกเราชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือมันใช้ชื่อก็อดซิลล่าขึ้นก่อนคองจริงๆผมว่านะผมนะคิดแบบนี้ตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้ว ว่ามันควรจะใช้ชื่อคองขึ้นมาก่อนก็อดซิลล่าเพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วคองดูมีบทมากกว่าก็อดซิลล่าอีกอะมันดูเป็นตัวที่ดำเนินเรื่องตัวที่ นำเรื่องมากกว่าก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าเนี่ยจริงๆเหมือนเป็น เนื้อเรื่องรองเป็นตัวแบบเป็นตัวเสริมอะ แม้ว่าหนังของก็อดซิลล่าจะมีถึงเอ่อสองภาคไปแล้วก็ตามนะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าก็อดซิลล่าปะทะคองอะนะแต่ เรื่องคองเนี่ยหนังเดี่ยวคองก็เพิ่งมีไปภาคเดียวก็คือ Kong The Skull Island ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าใน หนังรวมเนี่ยที่ Godzilla ปะทะคองเนี่ยผมว่าคองมันดู เด่นกว่า ตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วและภาคนี้แม้ว่าจะไม่เข้าแต่ผมดูจากตัวอย่างเนี่ยทั้งสองตัวอย่างเลยผมว่าคองมันก็ดูเด่นกว่าอยู่ดีอ่ะเออผมว่าน่าจะควรจะเอาชื่อคองไว้ข้างหน้านะแล้วเอา Godzilla ไว้ข้างหลัง เออแต่ก็ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยี่สิบแปดมีนาคมอีกเดือนกว่าๆก็มารอดูกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ